ช่วงที่แล้วเราได้พบกับเขาไปแล้ว แต่ว่าในช่วงนี้แหละครับ จะเป็นการแสดงเปิดตัวแบบสดๆเลยกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของซูเปอร์สตาร์ขวัญใจคนไทยทั้งประเทศครับ เช้านี้เตรียมฟังซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่ากลัวที่ไหนจากบี้สุกฤษฏ์
ก็แค่ยิ้มสวยแค่ดูดีตาเป็นประกายก็แค่นี้ทำไมฉันจะต้องหวั่นไหวบอกหน่อยสิแค่เธอนั้นเนียนเกินคนไหนน้ำหอมก็ชวนให้หลงไหลเธอไม่ได้มีอะไรให้มันน่ากอดสักนิดสันสันอะไรกันสันสู้สันสู้ตั้งหาก ห่วงแต่เธอนั่นและเดียวถูกฉันบอกรัก ขึ้นมาแล้วจะรับมือไม่ทันไม่ทันก็ก็ก็กลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้เลยก็ยังไหว เธอเลยอย่าถอยถอยไปซะก่อนเดี๋ยวรู้กัน จะเข้าไปคุยซะให้เข็ดเปิดอกแบบไม่มีหมกเม็ดแต่ขออีกนิดยังต้องนิ่งไว้เอาเคล็ดเห็นเธอกำลังทำน่ารักเลยไม่อยากขัดจังหวะนักให้เธอน่ารักเสร็จก่อนจะไปทักตอนเธอพักสันสันอะไรกันฉันสู้ฉันสู้ตั้งหาก ห่วงแต่เธอนั่นละเดียวถูกฉันบอกรัก ขึ้นมาแล้วจะรับมือไม่ทันไม่ทัน ก็ก็ก็กลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอย่าถอยถอยไปซะก่อนเดี๋ยวรู้กัน สาวนี่สาวอายอะไรนะใครบอกล่ะว่าไม่กล้าแค่รอให้เธอพร้อมหรอกนะโอ้ยฉันพร้อมมาตั้งแต่บ้านแล้วจะเดินเข้าไปคุยเข้าไปแน่ข้างเตรียมตัวดีๆได้จะโดนบ้างเครื่องฉันเร่งเธอนั้นไม่รอดจะบอกรักให้เธอร้องโอ้ my god กกกกลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว แต่อย่าถอยมาดูเชิงก่อนนะก็กลัวที่ไหนเกรง ใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอยากถอยถอยไปซะก่อนนะเดี๋ยวรู้กันนะ
คุณมาก โอ้โหมันมากมันมากนะฮะ
ครับ
บี้บี้สุกฤษฎิ์กับซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่า
กลัวที่ไหนครับ
กลัวที่ไหนนะจะบอกว่าที่มาที่ไปของเพลงนี้คือมันมันมันยังไง
ไม่เหมือนกับว่าเป็นคนเจ้าชู้ที่แบบปากแข็งอ่ะ
อ่า อ่า
แต่เวลาไปเที่ยวแบบเฮ้ยสาวๆเยอะเฮ้ยไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกแต่ในใจก็ตุ้มๆต่อมๆกลัวที่ไหนอ่ะแต่ก็แอบกลัวนิด
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า อ่ามันมาจากชีวิตจริงของบี้นะอ่าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ๆน่า นิดเดียว
ผมจะบอกว่าท่าเต้นของคุณเนี่ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆมันแรงขึ้นมันมันขึ้นอ่ะมัน
มันมันขึ้นครับ
มันไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
มันมันถ้าถ้าเพลงนี้อยากให้คนเต้นได้เพราะบางครั้งถ้าบางเพลงอาจจะยากขึ้นไปนิดนึงคนอาจจะตามยากอันนี้เอาง่ายๆเลยแบบโอ้ยเอาใส่กันให้ตาย
อ่า อ่า โอ้โอ้ง่ายมากเลยโอ้ง่ายจริงๆอ่ายังยังไงยังไงสอนสอนเลยดีกว่ามา
ง่ายจริง มีอยู่สามจุดครับ
ครับ
แทงบน
แทงบน
แทงกลาง
แทงกลาง
แทงล่าง
แทงล่างอ่า
แล้วพอเพลงกลัวที่ไหนขึ้นพี่วูดดี้อยากจะแทงซ้ำแทงบนแทงกลางแทงล่างเต็มเลย
โอเค โอเค
ลองเทสครับกะกะกะกลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ
อ่ามา
แทงไปเลยครับอยากแทงบนแทงกลางไปหมดเลยได้หมดเลยหมุนตัวได้
อ่า
โอ้โหใช่ใช่ใช่แต่ว่า
เอาที่กี้ก่อนเอาใหม่แทงแทงบนก่อน
แทงบน
บน
แทงกลางแทงล่าง
กลาง ล่าง
แล้วได้เลย
โอเค
มีแค่สามจุดเท่านั้น
โอเคหนึ่งสองสามกุ๊กกุ๊ก
กะกะกะกลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ
ที่ไหน
ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปโอ้โห อ่ะได้นะ
ได้มาอ่ะเพลงมา
ห้าหกเจ็ดแปดเอ้า
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กลัวที่ไหน
เกรงใจหรอกนะ
มีเอวด้วยก็ได้มีเอวด้วย
ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอยากถอยถอยไป
เอากันแป๊บนึงนะในช่วงหน้าเรากลับมาน่าจะเป็นครั้งแรกที่จะได้มีโอกาสนะฮะดูโขนกลางรายการ อาร์ ซี เอ นะฮะการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติชุดยกรบตอนพระรามครองเมืองนั่นเองเคยเล่นโขนไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกที่คุณจะได้เห็นคุณบี้เรียนโขนพร้อมกับผมนะครับพักกันแป๊บหนึ่งครับ
เห็นเธอกำลังทำน่ารักเลยไม่อยากขัดจังหวะนักให้เธอน่ารักเสร็จก่อนจะไปทักตอนเธอพา